ชื่อ โต
แล้วมาจากพม่ายังไงลูกเข้ามายังไง
หนูเตะเหล็กตอนเด็กๆนะหนูอะ อยู่ที่มาพ่อมาแล้ว
เหรอ
หนูก็เกิดขึ้นมาหนูก็มาอยู่เมืองไทย
เหรอแล้วหนูเรียนที่พม่ามายังลูก
เรียนเสร็จแล้ว
เหรอชอบไหมเรียนที่พม่าชอบไหม
ชอบ
อ้าวแล้วมาเมืองไทยทำไมอ่ะ
เพราะพ่อหนูไม่อยากอยู่ พม่า
เพราะหนูไม่อยากอยู่พม่าเหรอแล้วตัวหนูอยากอยู่พม่าไหม
อยู่
อ้าวนั้นหนูก็กลับไปสิหนูก็เข้ามาเมืองไทยทำไมอ่ะ
หนูไม่มีรถอะไรหนูจะกลับได้เหรอหนูไม่มีอะไร
เดี๋ยวถ้าครูไปส่งกลับไหม กลับไหม
เอาให้ บอกอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้ว หนูจะไปโรงเรียนทุกวัน
<laughs> เออโรงเรียนที่พม่าดีไหม ดีอ่ะ
ไม่ดีอ่ะ แต่หนูเรียนอยู่แล้วแต่ เขาให้เขียนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เหรอ แล้วหนูทำไมหนูถึงอยากมาโรงเรียนไทยอ่ะ
เพราะหนูอยาก ผมมาอยากอยู่ตรงเนี้ย
เหรอ แต่เดี๋ยวให้เรียนแป๊บหนึ่งนะให้เรียนพอพูดไทยได้เดี๋ยวครูส่งกลับพม่าไปไหมกลับพม่านะ
ไม่เอา
เฮ้ยต้องกลับหนูไม่ใช่คนไทย
แต่หนูคนไทยจริงๆ
อ้าวไม่ใช่คนไทยหนูคนพม่า นี่ไงพ่อ
พม่าหนูพูดมาพม่าไม่เป็น
แต่พูดพม่าไม่เป็นแต่หนูเป็นคนพม่านี่หนูก็ต้องกลับประเทศหนูสิ
ประเทศหนูว่าอยู่ แค่เนี้ย
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่เนี่ย
เออนี่ประเทศไทย
หนูรู้หนูก็อยู่ที่ตรงนู้นพ่อหนูก็ย้ายแล้ว แต่หนูบอกกับพ่อหนูย้ายป่ะพ่อหนูบอกว่าไม่ต้องย้าย
เหรอ เหรอ
เพราะพ่อหนูอ่ะอยากอยู่ตรงห้องเดิมตลอดไป
เออแต่เดี๋ยวถ้าไม่มีงานแล้วเนี่ยพ่อหนูก็ต้องกลับพม่านะ
ครับ
แล้วหนูกลับไหม
กลับ ไม่กลับอ่ะ
กลับหนูต้องกลับลูกเพราะหนูเป็นคนพม่า
แต่พูดพม่าไม่เป็น
อ่ะ
ไม่มีใครสอนหนูเลย
เหรอหนูอยากเรียนภาษาพม่าไหมลูก อยากเรียนภาษาไทยหรืออยากเรียนภาษาพม่า
ภาษาไทย
แต่หนูเป็นคนพม่าหนูต้องรู้ภาษาพม่าด้วยเนาะเรียนสออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไทย ผ่านสัก
เท่าไหร่แน่ หกเหรอแต่หนูถึงสอจะเรียนที่พม่ามาแล้วเดี๋ยวครูให้เข้าอนุบาลก่อนนะให้พูดไทยเก่งๆก่อนนะแล้วค่อยเข้าปหนึ่งได้ไหมครับ
ได้
แล้วเรียนไปเรื่อยๆโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นทหาร
วายทหารพม่าหรือทหารไทย
ไทย
ทหารไทยหรือทหารพม่า
ทหารไทย
โตขึ้นจะเป็นทหารไทยเหรอโอ้ตกใจหรือเป็นทหารพม่า เรียนประเทศไทยแล้วเป็นทหารพม่าไม่ได้นะ เป็นได้เหรอทหารน่ะ
ทหารเป็นได้พ่อหนูก็ซื้อมาก็เพื่อทหารหนูก็เอาปืนจริงๆ
แล้วซื้อทหารแล้วไม่ปืนไปยิงใคร
ไปยิงคนร้าย
คนร้ายที่ไหน
ที่มันทำกับพ่อหนูว่าพ่อหนูโดนทุกวัน
เหรอ เหรอคนร้ายที่พม่าใช่ไหม เหรออ๋อนี่หนูเป็นทหารไทยแล้วหนูจะกลับไปยิงพม่าใช่ไหม
ไม่ยิง
แล้วยิงใครอ่ะ
เขาพ่อหนูอยู่นั้นน่ะ
อ๋อพ่ออยู่ตรงไหนหนูก็จะปกป้องพ่อหนู
พ่อหนูก็มี พ่อแม่หนูก็ เหมือนพ่อเหมือนกันแหละ แม่หนูก็เยอะหนูแบบบอกวายไม่เยอะขนาดนี้หนูก็
อย่าเกกันอย่าเกกัน
นอนหลับไปหนูก็โต
อย่าแน่
นี่หนูเพิ่งมาจากพม่าเหรอเนี่ยใช่ไหมเข้ามาตั้งเมื่อไหร่
มาประมาณ6 วันกว่า
5-6 วันทำไมพูดไทยเก่งจังเนาะ หนูอยู่พม่าหนูใช้ภาษาไทยเหรอลูก
ใช่ หนูพูดภาษาไทยแต่เขาสอนหนูหนูก็ไม่รู้หนูบอกว่า สอนแบบไหนหนูไม่รู้จริงๆภาษาพม่าหนูบอก
หนูเพิ่งมาพม่า5-6 วันแต่พูดภาษาไทย
เพิ่งมา
แล้วเวลาเขาอยู่พม่าเขาใช้ภาษาอะไร
ใช้ภาษาใหม่
ใช้ภาษามอญอ่ะแล้วใครสอนภาษาไทยเขา
ไม่รู้ว่าที่นี่ผมไม่มีใครสอน
เหรอ
มี
แต่
ตายเพื่อน
แล้วเวลาหนูไปซื้อขนมที่พม่าหนูใช้ภาษาอะไรซื้อขนมอะเวลาวิ่งไปหาแม่ค้าหนูพูดว่าไง
บอกว่าซื้อขนมครับ
อ่ะแล้วแม่ค้าเขาฟังภาษาไทยรู้เรื่องเหรอ
เขาก็ไม่รู้เขาบอกว่าอะไรหนูก็ไม่รู้จัก
อ๋อเขาไม่รู้จักภาษาที่หนูพูด
หนูก็บอกว่า ซื้อขนมแล้วกันเขาก็บอก เขาก็บอกว่าพูดภาษาไทยไม่รู้ภาษาพม่า
อ๋อหนูพูดได้ไหมภาษาพม่า
หนูพูดไม่ได้
เหรอ อ่าโอเคเก่งจังเลยนะอยู่อนุบาลนะ พูดภาษาไทยได้แล้วโตขึ้นจะเป็นทหารต้องคิดอีกทีนึง ตกใจเลยพม่าเป็นทหารเออไม่ได้ดีบอกครับ เออไม่เออนะครับ ขอบคุณครับคุณครูก่อน โอเค